สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในย่านทองหล่อครับที่นี่นะครับเขาได้มีพื้นที่รกร้างนะครับและได้ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้เป็นพื้นที่สาธารณะให้ผู้คนที่ได้ผ่านไปผ่านมานะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำกิจกรรมในพื้นที่แห่งนี้ครับย้ำนะครับว่าที่นี่คือย่านทองหล่อครับกับสถานที่แห่งนี้ครับ ROOT GARDEN ที่นี่นะครับจะมีแนวคิดริเริ่มมาจากอะไร และจะให้อะไรกับเราได้บ้างเดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่เอกดนัยวงศ์วัฒนะนะครับหรือว่าพี่นายนะครับเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็เป็นผู้จัดการสถานที่แห่งนี้ครับ ROOT GARDEN ครับสวัสดีครับพี่นายครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พี่นายพูดถึง ROOT GARDEN แห่งนี้นะครับว่ามันมีแนวคิดริเริ่มมาจากอะไรถึงมาเป็นสถานที่แห่งนี้ที่ทองหล่อตรงนี้ครับ
ครับ ตอนแรกพวกเราเป็นกลุ่มคนที่ทำเรื่อง รณรงค์เรื่องแก้กฎหมายที่ดินภาษีที่ดินอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับครับครับ
แล้วคราวนี้เราก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเครื่องมือใหม่ๆที่จะทำให้คนแบบฟังเรามากขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยมองประเด็นเรื่องของที่ดินรกร้างว่างเปล่า
อ่า
ก็เลยมองหาก็เลยมาเจอเนี่ยที่รกร้างเอ้ยตรงนี้มันเคยเป็นที่ถูกทิ้งร้าง
ครับ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้างั้น เราลองเอาที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มาลองใช้ประโยชน์ดูสักปีหนึ่ง
ครับ อ่า
ว่ามันจะเกิดผลอะไรได้บ้างครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ เป็นพื้นที่สาธารณะที่ เรียบง่ายแล้วก็ถูกแทรกอยู่กลางเมืองที่มีแต่ตึกอย่างเงี้ยครับ
มันมีแนวคิดริเริ่มมาจากสิ่งที่พี่เคยทำอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
เอาพื้นที่รกร้างตรงนี้มาเปิดเป็นคล้ายๆสาธารณะ
อืม ฮะ
นะครับให้คนได้เข้ามาและคนเข้ามาเขาจะได้สัมผัส เกี่ยวกับอะไรหรือว่าเขาจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่พี่คิด
ฮะ
ให้เขาไหม
อย่างถ้าเกิดฉาบฉวยที่สุดนะฮะ
ครับผม
คนที่เข้ามาสัมผัสก็จะได้มองว่าแบบเฮ้ยดีจังเลยอ่ะยังมีธรรมชาติได้พักผ่อนได้
อ๋อ
เรียนรู้เรื่องการเกษตรบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอคนที่
ครับผม ครับผม
เข้ามาคลุกคลีกับเรามากๆหรือสงสัยเนี่ยพอถามไปเรื่อยๆก็จะได้คำตอบหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยที่จริงแล้วมันมีที่อย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะ
อืม
ในทองหล่อในกรุงเทพในมหาชัยหรือ
อืม
ในตัวเมืองใหญ่ทุกที่เฮ้ยมัน
อืม
มีที่แบบนี้อยู่เต็มไปหมดแต่ว่ามักจะถูกปิดทิ้งไว้ แล้วก็เอาขยะไปทิ้ง
ครับ อ่า
แต่ลองเอาขยะออกลองเปิดรั้วออกมันก็น่าอยู่
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มา
สำหรับสิ่งที่เราคิดให้เขา
feedback ดีนะครับทั้งจากชาวต่างชาติชาวไทยและโดยเฉพาะในกลุ่มของครอบครัว ครับผมในกลุ่มของครอบครัวเนี่ยก็จะมี
ครับผม
เด็กๆนะที่แบบผมเป็นเด็กต่างจังหวัดผมไม่รู้หรอกว่าเด็กเด็กจะตื่นเต้นกับการแค่แบบ
ครับ
ให้อาหารไก่อะไรเงี้ย
อ๋อคือเด็กในเมืองว่างั้นเด็กในเมืองหลวงหรือว่าในกรุงเทพในสถานที่ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นแหล่งที่คนเจริญเขาแบบว่าทำนู่นทำนี่กันแต่ว่ามีพื้นที่ตรงนี้เด็กแถวนี้อาจจะไม่ได้ออกมาสัมผัสกับดินกับฟางกับไก่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ให้อาหารแพะ เมืองใหญ่ อ่า ใช่ อ่า ใช่ฮะ
พอมาให้อาหารไก่ให้รู้สึกตกใจ
ตกใจ
ถ้าอยู่บ้านนอกนี่ไม่เป็นไรเห็นไก่ตั้งแต่เด็กใช่ไหมให้อาหารไก่นี่เป็นเรื่องธรรมดาและคนที่เข้ามา
จะเชือดคอ
เดินเที่ยวชมในนี้เขาจะได้พบกับอะไรบ้าง
อืม ในนี้นะครับก็จะมีถ้าเกิดในวันธรรมดาเนี่ยก็จะพบกับโซนร้านอาหารร้านกาแฟนะครับแล้วก็มีส่วนของ
ครับ ครับผม
โซนปลูกผักซึ่งในโซนปลูกผักเนี่ย คนที่เข้ามาก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก
ครับ
หรือการเก็บเกี่ยว
ครับผม
ก็ได้หมดเลยคือเราพยายามทำให้มันเป็นโครงการ Food is Free ไปด้วยคืออาหารเนี่ยฟรี
อ๋อ
อาหารต้องฟรีก่อนเอาไปเลยกินได้ทานได้แต่ถ้าอยากบริจาคก็ว่ากันก็ไม่ว่ากันฮะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีส่วนของปศุสัตว์
ครับ
ก็จะมีไก่กับแพะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่นายพาผมเดินชมที่นี่สักหน่อยนะฮะว่าในแนวคิดริเริ่มของพี่นายเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ
นะ
ROOT GARDEN ตรงนี้นะครับ
ได้
เริ่มมาตรงนี้นะครับของ ROOT GARDEN แห่งนี้นะครับเข้ามาในส่วนตรงนี้ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ
ครับผม เป็นตัวคาเฟ่ครับเป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟนะครับอาหารเครื่องดื่มนะครับเบาๆไม่หนักมากอย่างพวกเป็นสลัดหรือว่าเป็นไข่กระทะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้หิวๆก็มานั่งทานได้ที่นี่นะครับ
แล้วก็จุดขายของตัวร้านก็คือ สินค้าทุกตัวเนี่ย
ครับ
ทั้ง process เลยก็จะเป็นสินค้า fair trade ก็คือ
ครับผม
ให้ราคาเป็นธรรมทั้งกับผู้บริโภคแล้วก็ตัวผู้ผลิตเอง
ครับผมกำลังมองเลยว่าผมมองไปที่เมนูก่อนที่จะเข้ารายการนะครับผมบอกว่าสถานที่ตรงนี้ค่าเช่าที่มันจะแพงไหมหรือว่าอะไรอาหารที่เขาขายหรือว่ากาแฟที่เขาขายมันจะแพงไหมจริงๆแล้วราคามันคือปกติมาก
แล้ว อ๋อแล้วครับ
นะครับแล้วก็ดูอย่างบนกระดานด้านบนนะครับจากคนไทย65ล้านรายเพียง15ล้านรายเป็นเจ้าของที่ดิน
อ่า
ก็เหมือนกับถ้าคุณเดินเข้ามาเที่ยวโดยที่คุณไม่รู้อะไรเลย
อืม
คุณมาอ่านตรงนี้คุณก็จะสงสัยแล้วว่าเฮ้ยพี่เขาเขียนอะไรไว้วะ
เออมันเป็นร้านแบบไหนวะ
อะไรแบบเนี้ยเขียนอะไร
เขามีแต่ร้านกาแฟเขียนข้อความโรแมนติกนะ
ใช่แล้วนี่มันคืออะไรเราจะเข้ามาทำอะไรกันเดี๋ยววันนี้ได้รู้นะครับที่พี่เขาบอกก็คือหมายความว่าคนไทยเพียง15ล้านรายที่มี
อ่า ครับผม
โฉนดที่ดินเป็นของตัวเองใช่ไหมครับที่เหลือเนี่ย
ใช่
เป็นยังไงพี่
ก็ต้องเช่าเขาอยู่
ครับผม
อาศัยเขาอยู่ไม่มีที่ดินบ้างอะไรเงี้ย
แล้วมันน่าตกใจ
แล้วมันน่าตกใจไหมแต่มันกลับมีที่ที่ถูกทิ้งไว้เต็มไปหมดเลย
แต่ผมกำลังมองว่าอีกหน่อยเนี่ยที่ดินมันยิ่งหายากเข้าไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือกำลังมองถึงว่าที่ดินที่ถูกทิ้งเนี่ยน่าจะนำกลับมาทำประโยชน์หรือว่าคนที่ไม่มีที่ดินก็จะอาจจะไปใช้ประโยชน์ในที่ดินแบบนั้นได้มากขึ้นนะครับ
ใช่ จะใช้เองจะให้คนอื่นใช้จะให้เช่าก็ ขอให้ใช้ดีกว่า
ครับผม
ครับผม ถ้าเกิดวันที่มีตลาดนัดเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งร้านค้า
เราจะมีตลาดนัดกันวันไหนบ้าง
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ที่ 2 กับ 4 ของเดือนคือกลางสัปดาห์กับปลายสัปดาห์ของเดือนปลายสัปดาห์ปลายของเดือน
ที่ 2 กับ 4 ของเดือนใช่ กลางเดือนกับปลายเดือน
กลางเดือนกับปลายเดือนนะครับคือมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ
อ่า อ่า เป็นบ่อปลาที่เลี้ยงไว้พักน้ำสำหรับใช้การเกษตร
ครับ
ครับผมเพราะว่าเวลาเอาคลอรีนไปรดผักเลยนี่มันโตช้า ครับผม
ครับผม
นั่นแหละแล้วโซนนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมครับสำหรับเล่นดนตรีจัดเวิร์กช็อป
ครับ
ให้กับครอบครัวอะไรพวกนี้ครับเราก็จะมีดนตรีในสวน สไตล์ที่เราเล่นบ่อยที่สุดก็จะเป็นแจ๊สแล้วก็ฟังก์ครับผม
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเที่ยวชมที่นี่
ฮะ
คือจะมาตั้งแต่กลางวันหรือจะเป็นช่วงเย็นๆมืดๆค่ำๆอะไรแบบนี้
มีหลายกลุ่มครับจะมีกลุ่มที่มาเช้าไปเลยแล้วก็มีกลุ่มที่ชอบมากลางวันก็
ครับ
ซื้ออาหารเที่ยงมาทานกันข้างในแล้วก็กลุ่มที่ชอบมาตอนเย็น
ซื้ออาหารข้างนอกเข้ามาทานได้ด้วย
ได้ครับ
คือ
ก็พื้นที่สาธารณะ
สาธารณะนะครับ
หรือเด็ดสุดก็คือใครอยากจะมาประกอบอาหารในนี้ก็สามารถทำได้
ทำยังไงอ่ะ
ก็เรามีอุปกรณ์ให้คุณก็ยกมาเลยซื้อมา
เหรอโอ้
บอกอยากทำกับข้าวกฎมีง่ายๆก็คือ เอามาใช้แล้วก็ทำให้มันอยู่ในสภาพเดิมก่อนที่ใช้ คุณก็ล้างก็เก็บ
สุดยอดเลย
นะ
สุดยอดเลยถือว่า
ก็เราออกแบบให้มัน เข้ากับชีวิตของคนที่อยู่บนตึกเพราะว่าเขาน่าจะ หาประสบการณ์ได้น้อยที่แบบเฮ้ยพ่อแม่ลูกทำกับข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันยากครับผม
สามารถมานำเครื่องครัวที่นี่ทำกับข้าวได้แล้วก็กลับไปใช้ในสภาพเดิมกลับไปคืนเข้าในสภาพเดิม
ใช่ ใช่
นะครับนี่ก็จะเป็นแปลงผักว่ะพี่
ครับแปลงผักก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาลแล้วก็ตามสภาพแสง
ใช่ไหมฮะพี่นาย ครับ
ครับผม
อันนี้ที่เราปลูกช่วงนี้เป็น
ช่วงนี้ก็จะเป็นในโซนนี้จะเป็นพวกมะเขือแล้วก็สมุนไพรเพราะใช้แดดน้อย
ครับผม ครับผม
ในซีกหลังๆก็จะเป็นสลัดแล้วก็ผักกินใบ
ที่เราปลูกไว้เพื่อ ที่เราปลูกให้คนที่เข้ามาได้ดูได้กินได้เด็ดได้อะไรอย่างนี้เหรอ
ปลูก นั่นก็ด้วยส่วนหนึ่งครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือมันเป็นแท็กติกด้านการสื่อสาร
ครับ
อย่างที่ผมบอกคือผมมีที่รกร้างว่างเปล่าหนึ่งผืนใช่ไหมแล้ว เราจะต้องทำอะไรกับมันให้มันเกิดประโยชน์
ครับผม
ง่ายที่สุดถูกที่สุดปลูก
ปลูก คุณผู้ชมฟังพี่ไหนนะครับต้องฟังเข้าใจให้ลึกๆดูความคิดของพี่เขาออกมาจากพื้นที่รกร้างต้องบอกว่าจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ทำให้เป็นที่สาธารณะส่วนหนึ่งหรือว่าปลูกพืชผักผลไม้ทุกอย่างมันได้กินได้ใช้มันก็เกิดประโยชน์จากที่รกร้างตรงนั้นนั่นเองนะครับ
นะฮะ ใช่ นอกจากโซนเนี่ยก็เรื่อยต่อไปก็จะเป็นโซนเพาะปลูกครับ ซึ่งเมื่อกี้เห็นผักสลัดที่อยู่ในร้านก็คือปลูกจากที่นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือเราเอามาจากกลุ่มเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายย่อยแล้วก็ไม่ใช้สารเคมี
ครับ ครับผม ครับผม
ครับผมก็คือตรงนี้เหมือนกับเป็นในแง่ของการหาเงินเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็นตู้โชว์ ให้คนมาแบบเฮ้ยอยากกินต้นเนี้ยทำไงดี
อืมอืม
แล้วก็อ๋อได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็โทรสั่งเลย
อืม
ก็คือเป็นช่องทางในการเสริมสร้างรายได้กับเกษตรกรรายย่อยเป็นผัก
ครับผม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวมาดูด้านขวานี่บ้างเนี่ยฮะ
แหลกลานนี่ครับเป็น ซิ่งนี้คืออย่างที่บอกคือเราเลี้ยงไก่เพื่อการสื่อสาร
ครับ
นะครับแต่หลังๆก็คือเลี้ยงไก่เพื่อการค้าขาย <laughs> เริ่มมีคนมาขอซื้อไก่บ้างเช้าๆจะมีเด็กๆมาขอเก็บไข่
ครับ
ครับเก็บไข่ไก่อะไรเงี้ย
เราก็จะให้เด็กๆเข้าไปเก็บไข่ไก่เหมือนกัน
ได้ครับ ตอนนี้ไก่กำลังกินกันเองอยู่นะฮะ
มาให้อาหารไก่ได้มาเก็บไข่ไก่ได้แต่ไก่เนี่ยที่เลี้ยงไว้เพราะการสื่อสารนะครับเข้าใจในมุมของพี่นายอีกมุมหนึ่งนะครับ
ได้ครับ ได้ แพะนี้เรา จุดเริ่มต้นที่เราอยากเลี้ยงสัตว์อีกชนิดหนึ่งนอกจากไก่ก็คือเราอยากหาสัตว์ที่สามารถย่อยเศษอาหารที่เหลือจากการใช้ชีวิตแล้วก็เหลือจากการผลิต
ครับ
ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ก็เลยต้องหาสัตว์เคี้ยวเอื้องสักชนิดแหละ
อืม
ก็คิดถึงวัวมันใหญ่ไป
ใหญ่ไป
<laughs> ม้าก็ไม่น่าจะรอด
อืม
ก็เลยมาลงที่แพะ
ครับ
ครับผม
อืม
แพะนี่ตอนแรกๆเราก็รู้สึกว่าเลี้ยงมันไว้เพื่อช่วยย่อยฮะตอนนี้เราต้องซื้อหญ้าทุกวัน
ให้มันกินก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วมันกินเยอะ
ให้มัน ก็ถือเป็น อีกช่องทางหนึ่งที่เราได้ช่วย กลุ่มคนที่มี รายได้ไม่แน่นอนเราก็จ้างพี่ซาเล้งบ้างคนในบ้านบ้างในการแบบเฮ้ย
ครับ
หาผักมา เราจ่ายตังค์อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมแล้วถามว่าที่พี่ลงมาทำในเกือบปีเนี่ย
ครับ
มัน ไม่ได้หวังกำไรถูกไหม หรือว่าเอาแค่ให้อยากจะสื่อออกไปแล้วเงินที่มันจะเข้ามาจุนเจือหรือว่ามาหมุนเวียนในสถานที่ตรงนี้มันมาจากไหนมาจากร้านกาแฟเหรอ
ครับ อ๋อ ก็มีในสองส่วนคือ ในส่วนที่เราขายโครงการไปตั้งแต่แรกเราได้รับการสนับสนุนเงินจากองค์การออกแฟมเป็น
ครับ
NGO สัญชาติอังกฤษนะครับแล้วก็สสสแล้วก็มีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อ๋อ อืม
ครับผม
ครับ
แล้วก็มี บ้านนาวิลิตบ้านนาวิลิตนี่ของคุณวิลิตเตชะไพบูลย์
ครับ
ที่มีนาอยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
ครับผมก็จะมาช่วยกันทั้งในเรื่องของ ความรู้แล้วก็เงินทุนนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเงินทุนมาเนี่ยปุ๊บมันก็เป็นเงินสตาร์ทอัพ ไอที่หล่อเลี้ยงจุนเจือได้ก็คือ ร้านกาแฟแล้วก็การใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรม
ครับ
แล้วก็มีเงินบริจาคที่ได้จากพวกผักอะไรพวกนี้ด้วย
ครับผม
ครับผม
พี่นายครับช่วงท้ายของรายการแล้วครับหากคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวชมที่ ROOT GARDEN แห่งนี้นะครับอยากทราบสถานที่ตั้งแล้วก็วันเวลาที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับผม
ครับผม ROOT GARDEN นะครับอยู่ทองหล่อซอย3นะครับถนนสุขุมวิท 55 ติดถนนเลยนะครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา
ครับ ครับผม
8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหา กิจกรรมที่เอาไว้ใช้ในวันหยุดเวลาว่างที่แปลกใหม่
ครับผม
นอกจากการเดินห้างหรือนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน ก็มาที่นี่ได้
ลองพามาดูสถานที่สาธารณะในย่านที่เจริญแบบนี้
นะ ฮะ
พามาเที่ยวชมนี่ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยหรือว่าจะมากันเป็นครอบครัวก็สามารถมาทำกิจกรรมแล้วก็มาตื่นเต้นกันได้อะไรที่ไม่เคยเห็นอะไรที่ไม่เคยทำ
นะฮะ หรืออะไรที่เคยเห็นแล้วเก่งแล้วเอามาแบ่งปันเราด้วยก็จะดีมาก
มาทำกับข้าวก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีเครื่องครัวให้คุณอาจจะอยู่ในตึกที่ไม่เคยทำกับข้าวมาทำกับข้าวที่นี่
ใช่ฮะ อืม นะฮะ อ่าใช่
ทำได้นะ
ทำได้พี่
มีคนมาทำจริงเหร
มีครับมีผมมีเตาบาร์บีคิวใหญ่อย่างนี้
อ ขนาดนั้นเลยนะ
เขามาบาร์บีคิว
ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับฝากแง่คิดฝากเชิญชวนมาเที่ยวชมที่นี่นะครับ
ก็ อย่างที่พี่บอกเนาะว่า
ครับผม
นับวันที่ดินยิ่งจะหาได้ยากมากขึ้นนะครับก็สำหรับใครที่มีที่ดินเหลือใช้แล้วก็ไม่รู้จะใช้อะไร
ครับผม
อยากให้ลองดูที่นี่เป็นตัวอย่างแล้วก็เอาไปใช้ดูก็ได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะอยากให้มีที่สาธารณะเยอะๆในประเทศนี้ครับ
ครับผม ครับผม โอเคครับวันนี้นะครับทางรายการของเราต้องขอบคุณพี่นายมากครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับผมและพี่นายรวมถึงทีมงานทุกคนนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รูปแบบใหม่ที่เชิญคุณมาสัมผัสกับสารพัดเมนูความอร่อย ที่ลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะบริการอาหารไทย จีน หลากหลายเมนู และอาหารทะเลสดๆ ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมดนตรี folk song เล่นสดทุกวัน และบริการห้องคาราโอเกะด้วยเครื่องเสียงชั้นนำระบบทันสมัย ราคาเริ่มต้นเพียง 200 บาทต่อชั่วโมง มีห้องจัดเลี้ยงสังสรรค์ราคาเป็นกันเอง และพบกับเมนูใหม่เฝอหม้อไฟสุกี้เวียดนาม อิ่มอร่อยในราคาสุดพิเศษ ชุดหมูและชุดเนื้อเพียงชุดละ 199 บาทเท่านั้น ลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะเปิดบริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึงตี 1 ซอยเทศบาล 8 ตำบลมหาชัย สำรองที่นั่งโทร 034 837 168
My Care ศูนย์นวดเพื่อสุขภาพเพื่อความผ่อนคลายของท่านและครอบครัว พร้อมให้บริการและดูแลสุขภาพของท่านด้วยศาสตร์และศิลปะแห่งการนวด บริการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า นวดคลายเครียด คอบ่าไหล่ นวดประคบสมุนไพร นวดแช่และประคบเท้า นวดอโรมา นวดขัดผิว พอกตัวและสปา โดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้ผ่านการฝึกอบรม จนมีความชำนาญในศาสตร์แห่งการนวด
ไมแคร์ศูนย์นวดเพื่อสุขภาพเปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ซอยเทศบาล 8 อยู่ใกล้ร้านลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะ ตำบลมหาชัย โทร 034 426 118 ไมแคร์ใส่ใจดูแลคุณ
หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เที่ยวให้สบายใจ ให้ MC CCTV ดูแลบ้านคุณด้วยกล้องวงจรปิดอินฟราเรดความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง พร้อมดูผ่านมือถือของคุณ ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในบ้านของคุณ โปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้ม กล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งวันนี้เพียง 15,900 บาท รับประกัน 4 ปี พร้อมบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี ถูกกว่าบ้านหม้อเห็นเห็น โปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะช่วงเปิดตัวเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น คุ้มขนาดนี้ มหาชัยเคเบิลทีวีเท่านั้นที่ให้คุณได้กล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดจริง สอบถามโทร 034 837 699